แค่จาน
เออ
แต่ว่าอยากชวน
บอ
กินน้ำกันแบบนี้
อาบน้ำให้แล้ว
เออดีครับพี่น้องครับเออสมัครขัดกันเรา
กินเด้อข้าวจีปาเต้กินนางหอม
ถ้ามาเปลี่ยนบรรยากาศนั่งกินข้าวอยู่สวนพี่น้องเลย ข้าวอีเหลียง
สวนไผ่
เย็นเนาะ
เย็นครับ โอ้มานาปวดปวดว่า
มา
เป็นนายยิ้มนายยอมเลยพี่น้องยันยันยันวายพี่น้อง ต้องบอกไอ้มีแหวนบอแหวนควบกำเลยกินรถนั่งความกินพอ
เออแค่นี้
บ้านมันย่านมึงบอกภาค
กับมัมข้าวกับมัม
กลัวสู้สองตัวที่ตาย่านกว่า
บริสุทธิ์หนาแต่ว่า
อาบน้ำแล้วจ้ะแต่ว่ากลัวมันมีไง ขอตัวขอไปพี่น้องกินน้องลูกละ เปิดข้าวให้เอา พี่เกลือควายมีห่วงแบบ
จะเห็นยังเนาะ
พวกนี้มันขาดเท่าไหร่ครับ
มันคือขาดกระได
มันจะออกง่ายขนาดนี้เหรอ แค่จับนิดเดียว
ข้าวก็สมผักเสียน
เออ
ตะกี้ดอกใส่นมตะกี้ปะเต้กินรส
อืม
พี่น้องเลยแบ่งกัน
พี่น้องพี่น้อง
กินน้ำหอมหมก
ความโต เออ
แซ่บได้กินไหม
เป็นใส่อย่าง
อ้าวใส่หมู
ใส่หมูจะกินอะไรครับ
กินข้าวกับส้มผักเสียนส้มผักเสียนเอ้ยส้มผักเสียน
บางคนเขาต้องมา คุยว่าเราจะเป็นหลายครับ
น้ำกินมีไปแล้วหรอเราเอา
เด้าบอกปอบโอ้ย
นั่ง
สันนิบาตแดกบาปบุคา
มือตายอย่างแม่ก็ไปเห็นเลย
ไม่เรื่องแกง
เออ
เอาแล้ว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 เริ่มแล้ว
ไปกินข้าวก่อน
นั่งลง
นั่งลง
แล้วแล้ว
ไปนั่งเลยที่รถ
มาลงเกือบเบา
อยากกัดของว่านี่ละ
ครับ อยากอ่ะ
เย็นเย็นในแม่น้ำไตนะ ยอดเลย
เป็นผู้ปวดเบ้าตา
เพื่อนว่ามันไหนของเรา มาเพิ่งนั่งกินลูกตามันกำลังออกเพื่อเกี่ยวเขา
เอา
เป็นตลอดมุมปีบ่เนาะปวดเบ้าตาเรา
ไปเจ๊ขาวทีนึง
เอ้ยบักมึงเด้าเอาเด้าเอาบักข้านี่เอาเด้า
เราไปส่ง
ไปนอนก่อน
มึงสันนิบาต
เอาไปนอนนะเอา
บักปอบมึงเอ้ย
ขอกระปุกเอาขอหน้าเขาเอาคนกว่าครับ น้องลูกก็ต้องเล่านำ เขาอยู่ใครอยู่มันอย่างว่าเหมือนกัน ทำงานอย่างไรเหมือนกันเลยเนาะ
เขาเล่นกัน
บอกไป
อยากนอนขนาดเล่นกัน ต้องขับเกียร์ มองก็ไปกินละ กินยังจะเกี่ยวกับไปเจ้า
เขา มันสมมติ แกงใหม่
เอาไว้แก่งเลยเตียงกันบรรยากาศ ถ้ามันไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือต้องไปเตียงเงี้ยแม่ทั้งหมด
แกงมากินพี่
ก็บรรยากาศไปจ้ะ
เตาแก๊สอีกระปุกไปใส่มาปิกนิกแหมเตาแก๊สอีกระปุกไปใส
ยังมาหน้าคือกันค่ะ
่
จะปิ้งไก่มันปิ้งไก่ดีกว่ากิน ยัง นุ่มก็เลยกิน
เป็นกดปวดเวลาขยิบขยิบ เออพี่น้อง
ประสาทสิแตกแล้วหน
มันใส่แสงูไรเนาะ มือถือเปิดแสงไหล
เอ้ยไปเบิ่งเลยมันคือกระเบิดแบต
ตอนเย็นหน้าผากพอป่ะที่มันเป็นหอยบาดเป็นคำหนึ่ง ไปเก็บวัน ถ้ากันก็คือกับแม่เจ้าไม่มาซีมาบ่เห็นเงินตั้งเกลือดป้าใครเราศึกษาพอบาทเลย แบบว่าน้องว่ากินไปแล้วมันกับขนมปังใส่นี่พี่น้อง เอออันใหญ่เราจะกินได้ครับ
โอ้อนาถ
ใหญ่กว่าปลา
อนิจจา
เดี๋ยวซอสมันแซ่บเนาะ
มลพิษเอ๋ ย
เฮ้ย
เจ้าใหญ่เลยกินส้มผักเสี้ยนเหรอ
เอาไป
กินข้าวกับส้มผักเสี้ยน โอ้เวรกรรมของเธอ
วัน
เปรียบนั้นเหรอ กับเจ้านายสแต็กข้าวกี่ปาเต้
เออเอาน้ำใด เอาแบ่งอบน้ำ
เอออันนั้นเพื่อนตะวันเลยเด็ก
แม่นแม่นแต่แม่นแหละเผื่อเรานำ
แก่งแมวพ
เผื่อสนะ
ง
เออน้องหอมน้องหอมไปนั่งลูกไปกินข้าวก่อน
เมีย วเมีย
เกิบขอไปใส่กิ่งหนึ่งนี่
ว
นางอ้นสบายดี
สบายดีจ้า
เมื่อนี้พากันกินลาบเป็ด
แอบ
เลือดแปลงเป็ดปิ้งเป็ดอบเป็ดอ้าวว้าวมีแต่เป็ดกับ
สบายดีจ้า ยิ้มนะแม่
เอามาแต่จานไม่กินบ่เป็น
ยิ้มให้มันเต็มหน้าอย่าฝืนเหตุหลายีสู
ม แต่เป็ดกับเป็ด
เป็ดกาบกาบเป็ดแหบแหบแหบ
ตายยังเครียดมือนี้คืออยากสลบเป็ดเดี๋ยวมืออื่นนี่เลขไทย
แหบหาสแต็กมองหันแหบหาสแต็กมองนี้
ถึงลอตเตอรี่เด้อเลขไทยนี่
จ้า
มือนี้เลขลาวตายยังเขียดซื้อ35ออก25มาสี่ตูดมันนี่
ซื้อหลายๆจ้ะหนู
เอาไปยาย
<laughs> นั่งลูกสบายดีกล้อง โอ้ยงาม งามแท้ๆ
แม่สูหน้าผู้ใดก็บ่มีความสุขจักคนแท้สัว
ยายใส่จานนะ
ตักพอดีกินเด้อซะหน่อยมันสิตักหน่อยไรเด้อ
ยิ้มให้มันแน่สัว เฮ็ดให้ซืนนะแม่พวกนี้ก็ได้ซืนคือเขาซืนน่ะน่ะ
เออ
เฮ็ดคือมีเงินสิตัว
บ่ เราจะกินไก่เป็นโตแล้ว
สูก็อย่าเฮ็ดหน้าอุกคักหลาย เล่นละครนำเขาแน
เออเอาพ่อ เฮ็ดบัดซองโตแล้วอะเป็ดน่ะ
สองไหน
ปิ้งขึ้นหน่อยแท้ซะ
เอาลาบมันเด็กจะแพงไหม
มึงสิไปแต่งหยังเขาฉลองเอาผัวคืนอีหลียาวมันฉลองเอาผัวคืน
จากเขากินข้าวแล้ว
ส่วนพี่น้องโซลมุน
ใช่
มาพี่น้องกินข้าว
เอาบ่เข้าทางนั้นนะ บ่เอาได้เอาแต่แก้ม
แหน่น่ะอีหลียาวมันคือผสมอารมณ์กันแต่สู
มียังลูกอ่ะ ไป
แจ้งเว้ย เสียบไฟไหม
แจ้ง
เสียบไฟ
มันนะ บักอันนี้ชูมันจะถือข้ามือกูบะ มันก็ถอดใช่ปะ
อย่าไปนำพ่อมัน
ช่วย
พ่อมันไปเอาอัน
เปิดกล้องแล้วบ่
เปิดแล้ว
สบายดีพี่น้อง โอ้โห
เปิดกล้องแล้วบ่ เปิดกล้องแล้วบ่
เปิดไปโดนบ่
บอกอีอ่างนำแน่ เดี๋ยว อ่างบ่ ถ้าท่านเว้าบ่
สบายดี
ไป ไป มันสิเฮ็ดอะไรให้ป้าอุ้มบัดนี้ ให้เฮ็ดอะไร
ไปหาพ่อ
ไปหาอะไร
แต่บ่เล่นตึงตึง บ่เล่นตึงตึง กลัวเป็นตลาดหามึง
อันใดแซ่บ
อันใดแซ่บ
ติชม
แซ่บเบิด
ติม่วนก็ได้เฮ็ดกินอีก ติบ่ม่วนก็เทื่อเดียว
บ่ต้องติเลยกูว่านั่นน่ะ เพราะว่ามึงมักเคย
เปิดเลยนะ
เพราะว่ามึงมักเคย
เนี่ย จ้านางเอกจะทำคุณเปิด
เดี๋ยวพ่อมาลูก มันทางพาไปลูก
มึงก็มากวนเขาคักเนาะ เขาบ่สนอารมณ์ปานใด อีห่ามาแดกของเขา
จ้ำก่อนให้กูจ้ำแน่
ยอมเอาลูกให้เขา โอ้ย แม่นไผเลี้ยงไผเนาะ กูเริ่มงงแล้วล่ะสู
จ้ำแล้ว
อียอมมันสลองเอาผัวมันคืน มึงก็เสนอเสนอเสือก
คนละมา มอมอเจ้าดีกว่า
เยี่ยมบ่ได้ส่งให้มึง มันส่งให้อีลินยาว
อันนี้อบ มีลาบ มีเลือด
มา มา น้องเฟิร์น มา มา มา
ปิ้ง
มากินนำกันเร็วๆ แซ่บนั่นน่ะ
โอ๊ย ลูกกู โอ๊ย อีหนูตกสาง อีนางตกกี้ โอ๊ย แม่ตกใจ มาได้คนนี้